โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามชมเพจของ Revit Code Thailand นะครับ เดี๋ยวผมตอบคำถามคุณออฟก่อนเนาะเกี่ยวกับเรื่องบันไดวนนะครับ ที่เป็นลักษณะของตัว U นะครับเนาะอันนี้ผมได้ drawing จากทางคุณออฟมานะครับ เกี่ยวกับ ระยะของบันได เนาะคราวนี้บันไดเนี่ยมันจะมีระยะที่สูงจากพื้น ห้าสิบ เซนถูกไหม ไปที่ชั้นสอง สี่ เมตรนะครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่ก่อนจะทำบันไดทุกอย่างเลยเราต้องเคลียร์ระดับก่อนนะครับ อันนี้คือ ตัวบันไดที่เสร็จแล้วหน้าตามจะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมลบไปเลยแต่เขียนใหม่กันนะครับ แรกต้องเคลียร์ระดับก่อนครับการทำบันไดทุกครั้งต้องเคลียร์ระดับก่อนนะระดับอย่างที่เราดูกันเนี่ยในในแบบเนี่ยก็คือระดับมันจะสูงจากพื้น ห้าสิบ เซนก็คือพื้นชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ชั้นสองเนี่ยจะมีความสูง สี่ เมตรนะครับจากนั้นผมก็จะเคลียร์ระยะของบันไดนะครับ ก็คือบันไดเนี่ยมันจะมีหน้ากว้างนะครับที่เป็นเอ่อ หน้ากว้างของบันไดในการเดินเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้านะตลอดแนวเลยเนาะ นี่ผมเอา dimension ดึงให้ดูนะครับว่า มัน cross ตลอดแนวเลยเห็นไหมครับแล้วก็ขาขึ้นเนี่ยมันจะเป็นห้าสิบเซนครับแล้วก็มีการแบ่ง gap แบ่งแบ่ง gap ตรงบริเวณที่มันเป็น landing ตรงนี้นะแบ่ง gap ซอยเป็นบันไดสี่ สี่ช่วงนะครับ จากนั้นก็จะซอยตรงนี้ไปอีกสามขั้น ตรงนี้อีกสามขั้นแล้วก็แบ่งอีกสี่ช่วงเหมือนกันคราวนี้การเขียนบันไดเนี่ย มันจะมีเทคนิคนิดนึงครับถ้าเส้นมันรวมเวลาเราสเก็ตบันไดมันจะไม่ขึ้นเนาะเนื่องจากบันไดตัวนี้มันเป็นตัว U ที่วนขึ้นข้างบน มันจะไม่ได้เป็นบันได component นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเราจะใช้บันไดพวกนี้มาเขียนมันจะเขียนไม่ได้แล้วมันต้องเขียนขึ้นเองเป็น custom ขึ้นมานะครับทีนี้วิธีการเขียนบันไดที่ custom ขึ้นมาเนี่ยอ่ะอย่างแรกเลยเราต้องเลือกก่อนเราเลือกคอนกรีตเป็น monolithic ถูกไหมครับเนาะจากนั้นแล้วก็เลือกระดับเลย base หนึ่งถึง base สองถูกไหมฮะ เลือกตรงนี้ก่อนเลยนะครับอย่างแรก ไซส์บันไดตั้ง maximum ไว้ยี่สิบเอ่อสิบแปดและก็ไม่ต้องไม่เกินยี่สิบห้านะเกลี่ยเป็นยังไงก็ได้นะครับแต่ต้องไม่เกินยี่สิบห้านะฮะ จากนั้นแล้วก็ตั้งความกว้างของบันไดหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซน นะครับตามความกว้างตรงนี้เนาะนะแล้วเราก็ทำการสเก็ตบันไดนะครับสเก็ตเส้นกรอบของบันไดก่อนนะครับนะเราเลือกบันไดเล่นะครับแล้วก็ เอาเส้นกรอบเนี่ยคลิกลงไปมันจะเป็นเส้นสีเขียวนะครับ เนาะ จากนั้นก็คลิกกรอบใน ที่เป็นตัว U เผื่อๆไว้ก่อนเผื่อๆไว้ก่อนครับจากนั้นแล้วก็ไปเลือก riser เพื่อจะแบ่งขั้นบันไดแล้วครับ เขียนแบ่งขั้นบันได นะครับ ช่วงแรกก็คือมีสามขั้นถูกไหมฮะคราวนี้ไอ้ขั้นที่มันจะซอยแบ่งเนี่ย เวลาเราเขียนเนี่ยถ้าเกิดเราเขียนเส้นชิดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าแบ่งครึ่งหนึ่งแบบนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเราแบ่งสี่ บันไดมันจะไม่ยอมแล้วนะครับเพราะนั้นมันจะต้องเผื่อแกลบตรงนี้ให้บันไดได้เขียนด้วยนะครับจะขยับ ที่ออกไปหน่อยก็ได้นะ นิดนึงนะครับไม่เป็นไร นะฮะ เพิ่มเส้น unjoin ขึ้นมา เพราะว่าเส้นการแบ่งบันไดเนี่ยมันห้ามชนกันครับ อ่าเราอาจจะแบ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่งของของอ่า ระยะของเส้นแนวตั้งก็จริงนะสมมติว่าแนวตั้งผมเส้นเป็นอย่างนี้นะ ผมแบ่ง riser ครึ่งหนึ่ง แม้มันจับ midpoint ตรงนี้ แล้ว midpoint ตรงนี้มาจับกึ่งกลางคือจับไงก็ได้อย่าอย่าทับแบบนี้อย่าทับแบบนี้จับกึ่งกลางอย่างนี้ นะครับ คือมันต้องมี gap ให้มันได้ ได้ทำการ riser นิดหนึ่งนะครับ นั้นไอ้เส้นตรงนี้ดึง node ชน จะชนให้มันแบ่งกึ่งกลาง clearance ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ไม่ติดนะสมมติเราต้องการจะแบ่ง clearance ใช่ไหมแบ่งตัวของ riser เนี่ย ให้มัน เท่าๆกันอย่างเงี้ยเราดึงขึ้นไปอย่างนี้ ปรับ อี คิว ได้นะปรับได้ นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับถ้าเราได้อันนี้แล้วเนี่ยเรา mirror เลยเราไม่ต้องไปเสียเวลาเขียนใหม่ mirror ถูกไหม มันก็จะแบ่ง gap นี้ให้เหมือนกันเห็นไหมครับ เนาะ คราวนี้ มาก็มาสู่เส้น กลับไป Banale อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเส้น Banale มันหลุดไปเมื่อสักครู่ เขียนใหม่อีกรอบหนึ่งสีเขียว นะฮะแล้วก็แบ่งครึ่ง อ่าตัวทีแบ่งครึ่งต้องเป็น riser เลยนะครับสีดำ เกลี่ยให้มันเท่ากันเนาะจริงๆมันเขียนสามส่วนนะเขียนสามส่วนนะครับ เอาสตาร์ตตรงนี้อีกอีกมุมก็ได้ฮะ mirror โอเค มันเริ่มจากมุมนี้เนาะ ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคจากนั้นเอา riser ครับเขียนนะเขียนทับเส้นสีเขียวนี้เลย เส้นสีเขียวตรงนี้ลบทิ้งครับ แหมเส้นมันติดนะแป๊บนึง เพราะว่าตรงนี้มันดึง snap อยู่นะฮะ เก็บเข้าไปก่อน นี้ปรับเอาใหม่นะครับ ผมดึงข้างหลังดีกว่าดึงเผื่อข้างหลังไปก่อน เลือกใหม่นะครับเลือกเป็น riser เขียนทับไปเลยฮะ ลบไป นะครับ เนี้ยเราก็ mirror สองฝั่งเลยนะครับ mirror ถูกไหมครับชุดมันเหมือนกันเนาะ อ่าดึงเส้นให้มันอยู่ในแนวสีเขียวก่อนนะครับก่อนเขียนนะงั้นเดี๋ยวมันดึงกันหมด อืมโอเค นะครับ คราวนี้ตรงช่วงนี้เราแบ่งเป็นสามส่วนใช่ไหมฮะเราเอา riser เนี่ย เขียนลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ครับ โทษที riser นะครับ riser ต้องมีสามส่วนถูกไหม ดังนั้นเราก็เอา dimension เนี่ยดึงระยะ และเกลี่ยให้มันเท่ากัน นะโอเค เรียบร้อย ดังนั้นต่อไปก็ไล่ครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถูกไหมฮะไล่ขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า ก็ไล่ขึ้นไป ระวังนิดนึงนะครับตอนไล่เป็น riser นะครับ ไล่ขึ้นไป หนึ่งขั้นสองขั้น สามสี่ ห้าหก นะทิม ทิมนี้ก่อนนะครับ เส้นข้างหลังบานาเล่ขาดนะเติมให้หน่อย คราวนี้เราดูกันนิดนึงครับบันได มันมียี่สิบตอนนี้ที่ตั้งไว้แต่แต่ตัวในงานที่เขียนมีสิบเก้าใช่ไหมครับอันก็ลบไปขั้นหนึ่ง เหลือสิบเก้าเนาะ ทิมทิมเห็นไหม สิบเก้านะครับคราวนี้สิบเก้าที่เรา set up อยู่ตอนนี้ มันไม่แน่ใจว่าจะถึงยี่สิบไหมนะครับ เดี๋ยวเราดูระดับมันก่อนนะเราดูระดับมันก่อนเราลอง test นะคราวนี้เราเขียน path เลยครับเขียน path ก็คือเขียนจากชั้นล่างนะเลือก stair path นะ วนขึ้นมา จับ center เลย นะฮะกด finish ครับเรียบร้อย finish ที นะครับ เรียบร้อยนะดู ทรี ดี view เห็นไหม ลบนี่ไป จริงๆจะค้างข้างในไว้ก็ได้นะส่วนใหญ่บันไดถ้าเกิด ด้านนอกมันไม่ค่อยได้ใช้ครับมันติดกำแพงใช่ไหม จะค้างบันไดอย่างนี้ไว้ก็ได้ ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่มันก็จะแบ่งให้สวยงามเลย คราวนี้เรามาดูบันไดนะครับว่ามันเกลี่ยแล้วเนี่ยระดับมันรับได้ไหมนะครับต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบห้านะ ถ้ายี่สิบสามนี่ถือว่าน้อยไปนะครับจริงๆอาจจะต้องเพิ่มสแปนตรงนี้ให้มันกว้างขึ้นนะก็แก้ไขเอานะครับปรับได้นะยังปรับได้อยู่นะครับยังปรับได้อยู่นะวิธีการปรับก็คือคลิก edit stair นะครับเรามีความรู้สึกว่า stair เนี่ยมันช่วงบันไดบางช่วงมันไม่ได้ตามคอนเซปต์เนาะ เราก็แก้ไขมันนะฮะ แก้ไขได้ครับยัง edit แก้ไขได้อยู่ ขอดูนิดนึงนะครับว่า ผมเข้าไป edit อ่า double click เข้าไปนะครับ ก็ปรับแก้ไขให้มันตรงครับ อย่างเช่น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า มันคือ เจ็ดสิบห้า ถูกไหมครับ เพราะนั้น span ตรงนี้เราอาจจะเกลี่ย เกลี่ยตรงนี้เป็น ศูนย์จุด สองห้า นะ ไล่ขึ้นไป ศูนย์จุดสองห้า ถูกไหมครับ คราวนี้ไอ้อันสุดท้ายเนี่ย ก็คือต้อง crop ทั้งหมดแล้ว เพราะว่า เราจะไล่ระยะนะครับ หรือเราจะ copy เอาไปก่อนก็ได้ครับ เพื่อเป็นแนวนะ เป็นแนวเส้น reference เนี่ย copy เอาไปก่อนก็ได้ move ก็ได้ move นะครับ จุดสองห้า เพราะนั้นไอ้ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะขยับ นะขยับ ไปชนแนวนี้ เนี่ยมันก็จะได้ระยะตามที่เราต้องการนะครับ นะ เอ่อ เคลื่อนนิดนึงไม่เป็นไรครับ แต่ระยะต้องได้ตามกฎหมายนะครับ คือมันต้องห้ามน้อยกว่ายี่สิบห้านะว่าง่ายๆนะครับ คราวนี้ ตัวของตรงอื่นไม่น่ามีอะไรครับ อันนี้ value กันได้ อ่าขั้นนี้ล่ะ อ่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็โอเคครับ ห้า ยี่สิบห้าโอเคครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ขยับตรงนี้ได้ก็ finish เลยฮะ ดูเส้นให้เรียบร้อยนะครับ เส้นมีหลุดอะไรตรงไหนไหมอ่ะอย่างเงี้ยมีหลุดก็ทิม ลากก็ได้ครับ ลากให้ไปชน แล้วก็เก็บแนวขั้นบันได ตรงนี้ด้วยนะครับ ลากไปชนเลย เรียบร้อย finish ครับ อ่ะมีจุดอีกจุดหนึ่ง ที่ยังไม่เรียบร้อยครับ ดูซิอยู่ตรงไหน อ่ะเส้นนี้หลุดนะ เส้นนี้หลุด ไม่ได้หลุด อ่าผมว่าสีเขียวน่าจะหลุดมากกว่า เดี๋ยวขอ move อืม โอเค แล้วก็ทีมตรงนี้ขึ้นมา นะครับ concern กันหมดนะครับ ใจใจเย็นๆนะฮะ ดูให้ครบ โอเค โอเค ชนครบละนะครับ ครบละกด finish ครับ มันมีตรงไหนอีก ดูหน่อยสิ อ่ะ stair path งั้นลากใหม่ ถ้ามีปัญหาลากใหม่เลย นะครับ อ่ะลาก stair path อีกรอบหนึ่ง อ่ะได้ละเรียบร้อย อ่ะไปดูทีดีทีครับ เห็นไหม เรียบร้อยครับเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคำถามของคุณออฟนะครับดีมากๆเลยขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ เนาะโอเคครับผม